สวัสดีครับ ผมคือกายแคสเกมวันนี้ผมจะมา cast เกม Five Nights at Freddy's สอง คืนแรก จริงๆผมเล่นไปแล้วคืนคืนที่สองผม ผมจะจับใจความตัวเกมในคืนหนึ่งให้ได้ เพื่อทุกคนจะได้เข้าใจกันนะฮะ เพื่อไม่ให้เสียเวลากดเล่นเกมเลย Coming soon Fazbear Five Behavior Attention รู้สึกว่าจะเป็น
ตาสมัคร
อ่าอันผีสิง เออ อ่า
ต้องวาย
ไม่ต้องอ่านเลย คุ อะไรอะไรอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ช้าจริงเว้ย
รู้
ตอนที่ทำความลับของอะไรความลับของ เกม เออมินิเกมของบีบีออกมาละ ของสายเราสายทิ้งก่อน เที่ยงคืนคืน เออลืมไปเลยแต่ช่างมันเถอะเดี๋ยวผมจะบอกให้เลยแล้วกัน จริงๆในคืนแรกอ่ะ คนที่โทรมามันบอกว่า เออห้องราชแคมที่ เก้าเออ เห็นห้องตรงเล็กไหม จริงๆมันเป็นตัวหลอกของทางออกของที่นี่ และตรงนั้นอ่ะ สปริงแท็บอยู่ในห้องนั้น รู้สึกว่าจะเป็นห้องอะไรสักอย่าง มันบอกว่าล็อกอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดให้ เดี๋ยวจะรู้ว่าข้างในคืออะไร ก็คืนแรกก็ยัง สรุปคือห้องคืนแรก เออเอาเถอะ ตัวเองไปเรื่อยๆแล้วกัน เอ้ย โหตกใจอ่ะ เห็นเฟด เห็นรูปโครงเฟดดี้ตรงประตูไหม ร้อนว่ะ ไอไอสารตุ๊กตาหน้าโง่เต็กที่อยู่ที่อยู่กับ พัดลม พัดลมไม่ก็หมุนเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วอะไรที่แม่งไปจับกับไฟคืนนะ อันนี้อะไรกัน อ๋ออันนี้ตัวซ่อม Audio Device เป็นตัวเสียง Camera System ตัววิดีโอ Ventilation ช่องลม Exit กัน เอาไง หรือว่าจะเล่นมินิเกมของ บี บี อีกสักรอบ ไม่เอาอ่ะตีสามละ เสียเวลา อ่านี่ไง Ventilation กดสองครั้ง เพื่อบล็อก เพื่อบล็อกก่อน
บอกนี่เอง
บล็อกบล็อกไงวะ ไม่เข้าใจ <coughs> เฮ้ย จามใส่ จามใส่กล้องละกูเว้ย ตีสี่ละ ง่ายเกินไปไหมวะ ไม่ท้าทายเลยวะ เอางี้ผมแคสคืนสองต่อแล้วกัน โอเคไหมล่ะ ผมก็จะโอเคกันนะ คืนแรกมันก็ไม่มีเหี้ยอยู่แล้วนี่นะ เอาเฉลยแล้วกันเพราะ ที่แม่งไม่มีอะไรเลยก็เพราะว่าไอ้ห้องที่ผมบอกไอ้ตรงเนี้ย ตรง exit อะ มันมี Springtrap อยู่แล้วมันห้องห้องมันล็อกไว้มันจะรอมาเปิดวันพรุ่งนี้ ก็สึกประมาณหกโมงเช้า นะ เยี่ยวข้างหมี หกโมงทีดิ ตกลงมันเอากระดาษมาทำหาอะไรวะ เห็นตั้งแต่ทุกครั้งทุก ทุกทุกภาคจะมีกระดาษอะอยากจะขี้กระดาษมาดูมันคืออะไร ค้างค้างอ่ะหกโมงละ เย้ หกโมง มินิเกมต่อเลย มา เราจะทำคืนสองต่อ ตามตรงนะผมว่าง่ายนะภาคเนี้ย Mangle Quest เก็บชิ้นส่วนไม่ให้ครบ โป๊ะ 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 ผมแนะนำนะทุกเกมบางเกมอ่ะอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งออก exit มันมีอยู่เกมหนึ่งที่ผมไม่เข้าใจ ถ้าจะเป็นเกมของ Springtrap กับ เกมของ Shadow Bonnie โอเค เห็นไหม เห็นมาตอนแรกไหมงั้นกลับก็กลับได้ตรงนี้จะไม่มีกำแพง ลงไป ค้างแล้ว ลงไปดิ ปีนุก เห็นไหมเห็นเค้กไหม ที่ผมบอกความลับอะจริงๆถ้าเราเล่นของบีบีตอนแรกอะมันจะมีบอลลูนให้มีลูกโป่งให้อันนี้ผมเริ่มเล่นใหม่มันก็เลยไม่ได้ไม่ได้บันทึกของส่วนของบีบี ช่างมันเดี๋ยวค่อยมาเก็บในเรื่องอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เล่นตามธรรมดาตามมีตามเกิดไปก่อน ผมแค่จะพากผมแค่จะสรุปคืนหนึ่งกับคืนสองเฉยๆนะ แบบสรุปที่โฟนกายพูดอะ อัดไปกี่นาทีแล้ววะ ห้าห้านาทีแล้วจะครบ หกละ ติคอ เฮ้ย อ่ะเห็นไหมถ้าคุณสังเกตดีๆนะ ห้องจะเปิดรู้ช่างมัน รู้สึกเหมือนห้องมันจะโดนเปิดไงก็ไม่รู้อ่ะ นี่ไงมาละ Springtrap ตัว phone guy หรือคนที่โทรมาเขาบอกว่า ไอเนี่ยมันอยู่ในห้องของนั้น บอกว่ามันอันตรายมากอย่าให้คนเขาใช้ มันเคยเหมือนฆ่าคนมาแล้วอะไอตัวเนี้ยมันเหมือนสปริงมันล็อกอะ นะผมมี trick นะง่ายๆคือ รอให้มันมา cam เก้าให้ได้ก่อน ถ้าตามันหายไปอะตรงวิดีโออะเพย์เพย์ออดิโออะ ค่อยกด หายไปเมื่อไหร่ก็กดถ้าอยู่ดี cam มืด นะ หรือ ช่องลมมันเสียให้กด play ตรงนี้ก่อนถ้ามันหายไป หายไปกด เฮ้เฮ้เฮ้บางคนนี่มันมันแบบมันเล่นนี่แบบ ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะแบบร้องมันร้องแฮ่แฮ่แฮ่ตกใจตกใจสุดท้ายแพ้ บางคนมันบอกว่ายากผมผมผมว่าผมเรียกว่าตรงข้ามเลย บางคนคืนสองแม่งก็ไม่รอดแล้วอ่ะ กดไม่ได้ชิบหายละ อ้าวรู้เรื่องกดไม่ติด ชิปและ มา saturation error ถ้าว่า saturation error แปลว่ามันมาช่องลมละ มันก็ได้ยินเสียงตึงตึงตึงก็เออ เมื่อกี้คุณเห็นอะไรไหม ไม่ไม่เราจะไม่มองมันอีกต่อไป ใช่ไหม อี อะไหนๆก็ตายก็ตายวะ เอาว่าสักทีสองทีอ่ะ แน่จริงมึงมาแน่จริงมึงมา เดี๋ยวเราดูเราจะไปดูกันว่ามันจะมีบั๊กไหม ผมว่าบั๊กมันต้องมีว่ะ คลิกกล้องไม่ได้อ่ะ ชิปละ แอบมองกูเด็ก หายไปแล้ววะ เฮ้ยเพื่อนอย่างนี้นายคง ไอ้สปีแคปนายคงจะเป็นเป็นเป็นฉันไปสักวันใช่ไหม เอ้ยแต่ถ้าแพ้จริงๆผมก็หยุดแค่คืนนี้ก่อน หยุดแค่คืนสองก่อน แต่มาเล่นคืนสองต่อในคลิปต่อไป เลิกเลยดีเปล่าวะฉันก็กล้าๆกลัวๆว่ะ เฮ้ยตีสามแล้วเว้ย ถ้ารอติดตีห้าได้นี่ตบมือเลยรู้บั๊กแหละ เอ เอ แดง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  เย้ ใช่ป่าวะ ชิปแล้วชิปแล้วชิปแล้ว เฮ้ย น่ะบัก วาย ไม่น่ากลัวเลยวายวาย ไปไม่ใช่เกมไปชิวชิว What the fuck is so close มันใกล้แค่เอื้อม ทำไมฉันถึงแพ้ นะครับจบคืนหนึ่งไปละ คืนสองก็ไม่กดไม่ติดจริงๆ ผมสาบานได้เลยว่าเกมนี้กล้องกดไม่ติดจริงๆ โอเคแล้วเราก็ได้เห็นบั๊กของมันโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับบาย